ก่อนที่จะทำโรงงานน่ะมีแต่คนบอกว่าอย่าทำเลยโรงงานอ่ะหนีไปเคยไปปรึกษาพี่ที่เขาทำโรงงานหลายๆโรงงานไม่ใช่โรงงานเฟอร์นิเจอร์นะเขาบอกว่าการที่ทำโรงงานเนี่ยมันเหมือนกับเราทำ โอ อี เอ็ม เราต้องรับผลิตให้กับเขามันมีแต่แบบกดดันต้นทุนของเรามีแต่คนต่อราคาเราต้องไปรับจ้างเขาผลิตมันมีค่าใช้จ่ายเยอะในการที่เราต้อง maintenance ไปถามพี่ developer คนหนึ่งเขาชื่อพี่เต๋าเขาพูดกับเราอย่างนี้กอดอกแล้วก็บอกว่าปอไอคนที่มึงไปถามเขาว่าทำโรงงานแล้วสำเร็จหรือเปล่าเขาอะเคยทำโรงงาน built-in สำเร็จแล้วหรือยังนั่นไง ทำโรงงานเลย <laughs> ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่เก่งแต่ว่าเขาแค่ไม่เคยทำโรงงานเฟอร์นิเจอร์สำเร็จแล้วเราจะเชื่อเขาหรือเปล่าแรกที่เราเริ่ม run โรงงานเนี่ยมันมีอุปสรรคมากมายอย่างที่พี่เขาคอมเมนต์ไว้จริงๆแหละไฟฟ้าสามเฟสไม่พอที่อยู่อาศัยของพนักงานสต็อกของที่เตรียมไม่พอจริงๆเราไม่มีประสบการณ์ในการทำโรงงานมาก่อนเรียกว่าถูลู่ถูกังไปมีปัญหาอะไรก็แก้ไปการที่เรามีโรงงานเนี่ยมันสามารถเหมือนตอบโจทย์ลูกค้าของเราที่ต้องการแบบความรวดเร็วในการทำงานหรือว่าคุณภาพในการผลิตผลิตโดยเครื่องจักรคุณภาพสูงแบบนี้เนี่ยคิดว่าตัดสินใจไม่ผิดแน่นอนอาจจะตอบแทนทุกคนไม่ได้ว่าทำหรือไม่ทำเพราะว่าตัวคุณเองเนี่ยหรือว่าตัวน้องเองเนี่ยน่าจะเข้าใจอยู่แล้วว่าไอ้สิ่งที่เรากำลังทำอ่ะมันคืออะไรจะต้องทำไปสักพักหนึ่งแล้วพอจะรู้ว่ายอดขายของเราเนี่ยมันอยู่ประมาณไหนก่อนแล้วก็ค่อยมาคำนวณว่า รายจ่ายจากการที่เราจะมีโรงงานเพิ่มเติมเนี่ยมันคือมีอะไรบ้างต้องคิดให้ครอบคลุมก่อนเรามักจะได้รับคำแนะนำต่างๆนานาแต่ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะถ้าเราตัดสินใจมาอย่างดีมีการคำนวณมีการวางแผนแล้วรู้สึกว่าเสียดายถ้าจะไม่ได้ทำมันก็ทำเถอะ